คุณแป๋ว
คุณแป๋ว
หรือศักดาดิเอาศักดาศักดาคุณศักดาเชิญครับคุณศักดา
โอ้ยอยากป่วย
โอ้วัดคนแรกด้วย
เชิญครับ โอ้ยอยากป่วย
โอ้
ครับ
ชอบคนไหนที่สุดชอบคนไหนที่สุดนี่อาจจะเป็นเกมก็ได้นะ
โอ้ย
บีบหัวใจนะบีบหัวใจ
ชอบพี่หนุ่มค่ะติดตามพี่หนุ่มมานาน
เด้ เด้ชอบชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไร
ชอบคนแรกตกรอบ
พี่เขาหล่อค่ะ
พี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มระวังช็อกนะตกรอบนะ ช็อกนะตกรอบไปนะ
จริงป่ะเนี่ยจริง
พยาบาลเห็นจะพยาบาลเห็นนี่หัวใจจะวายแล้ว
คือ
พี่พี่หนุ่มครับพี่หนุ่ม
ครับ
พี่
ไอ้ใกล้
พี่หนุ่มครับผมถามนิดนึงชอบยูนิฟอร์มไหมพี่
ก็เคยเห็นบ่อยแล้ว
ไปไปโรงพยาบาลบ่อยเหรอ
หนู น้องแป๋ว
ค่ะ
เออเป็นพยาบาลอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อที่โรงพยาบาลปทุมธานีค่ะ
รวมปทุมธานีนะอ๋อธรรมดานี่อยู่แผนกอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ อยู่หอผู้ป่วยหนักอายุรกรรมค่ะเป็น
อุ้ยอุ้ยตรงพี่เลยสายงานพี่เลย
โอ้ผู้ป่วยหนักอ๋อ ตรงเขาดิ
ขอบใจมาก
อ๋อ ผู้ป่วยหนักผู้ป่วยหนักนี่
ป่วยหนัก
ไอ ซี ยู เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะไอ
อ๋อเหรอ
ซียู
โอ้อันนี้สมมติอย่างพี่หนุ่มไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเข้าห้อง อี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมาก
สมมติสมมติ
สมมติ
ไม่สมมติเราไม่มีไม่มีแบบสมมติคนเราอาจจะเกิดอะไรเมื่อไหร่ก็ได้สมมติข้ามถนนอยู่สิบล้อชนมันเบรก
เออครับครับ
โอ้ตายแล้วตายแล้วไม่ต้องไปแล้วตายเลยตรงนั้นล่ะ
แตกมา ไม่ตายพี่หนุ่มแค่บาดเจ็บสาหัส
เอาไป โอ้โห
ตายดีกว่า
สิบล้อทับครบนะหนึ่งสองสาม
ก็ โอ้
โอ้โหทุกล้อ
ทับละเอียด
ล้อทับครบอ่ะ
ทับละเอียดเลย
ทุกล้อด้วย
สิบล้อ
ยังไม่รวมยางอะไรที่หล่นมาทับ
สิบล้อทับครบ แล้วพี่พี่เล็กเก็บไปพอดีเก็บ
อ่ะผมไปส่งไปส่งปุ๊บ
พี่เล็กก็เก็บ
รวบมารวบเอาพี่หนุ่มผมเอาพี่มาครบแล้วนะ
ต่อ ต่อแขนต่อแขนต่อแขนเราจะทำอะไรอย่างแรกสมมติว่าสมมติว่าเราไปถึง
เออเจอพี่หนุ่มก็ดูอะไรก่อนเลย
ดู
อ่าอันดับแรกเราต้องดูชีพจรของคนไข้ก่อนค่ะ
ดูอะไรก่อนเลยครับพี่ อ๋อ
ลองดูซิลองดู
ใช่
เออจับ
จับชีพจรเลยนะ
แมะดิแมะแมะแมะ
แม่โอ้ยอันนี้จับแบบจีนด้วย
เออแมะ
อะไรมือทำไมมือสั่นนะครับ
สามารถหนูสั่นแล้วค่ะ
ที่ประจรอยู่ที่หนูเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ขอโทษค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะอย่างหนูวันนี้เดี๋ยวให้ตรวจวัดความดันความดัน
ความดัน
ค่ะความดัน
เอาตัวบนตัวล่างมันมีความสำคัญไง
ตัวบน
มีแฟนยังไงเราเนี่ย
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรก่อนอ่ะ
อะไร
อยากรู้ไงอยากรู้ไงว่าเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เขาเดี๋ยวเจอผู้ชายเขาตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อ่า
ความดันเราดิไม่ใช่ความดันเขาอ่ะ
อ๋อ
งั้นวัดความดันเลยดีไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เราเราเรายังไงมันมีผลเลยเพื่อว่าเขาจะได้เตรียมตัวถูก
ก็ได้เต็มตัวถูกก็ความดันอ่าความดันก็จะมีสองตัวก็คือจะเป็นตัวบนกับตัวล่างใช่ไหมคะ
มันต่างกันยังไงครับสองตัวบนกับตัวล่าง
เอางี้ดีกว่าตัวบนไม่ควรเกินเท่าไหร่คนปกติ
ตัวบนไม่เคยไม่ควรเกินร้อยสี่สิบค่ะตัวล่าง
อ่าแล้วตัวล่างนะฮะไม่ควรเท่าไหร่
ตัวล่างไม่ไม่ควรเกินหกสิบค่ะ
อ๋อ
อ่ะก็อยู่หกสิบกับร้อยสี่สิบอันนี้คือความ
โอ้ โอ
ใช่
ดันปกติของคนทั่วไป
ใช่ความดันปก
ไม่ควรต่ำกว่า
แล้วแล้วแล้วถ้าต่ำสุดในในเลเวลปกติเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบหกสิบ
ในเลเวลปกติคนอ่าปกติจะอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบ แปดสิบก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ
ตัวบนเท่าไหร่เพิ่มใครสูงสุดตายนะใครต่ำสุดตายนะเฉพาะตัวบนนะเดี๋ยวหนูเป็นเป็นคนตัดสินนะ
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
คุณไปเริ่มทำที่